ต้องค่อยๆดู
ได้หลายอยู่นี่ดิ
ป้ามาเมื่อกี้นี่เนาะมาดามเนาะ
เนาะมาเมื่อกี้ก็ได้อยู่ ได้เรื่อยๆอยู่แถวนี้แหละ
เออเลาะแถวนี้แหละเลาะข้างๆมันนั่นแหละเรายังไม่เลาะเลยข้างหน้าน่ะ
ไปไกล
เรายังไม่ได้เลาะทั่วเลยนี่
บินไปไกลก็ซ้ำนั่นเนาะ
มาดาม
ไปไกลกับไปใกล้ก็ได้เหมือนกัน
โอ้มาดามนี่มา
น่าน่าน่านี่ ได้ไหม
นี่นี่
ว้าวนั่นไง
นี่มันอยู่ในนี้
นี่ ให้คนบ้าเห็ดเป็นคนจัดการ ผู้เด้ผู้เด้นะเด็กขาวๆบ่แม่นบ่บ่แม่นเว้ย
นะ
มันชุ่มถ้ามันชุ่มกว่านี้มันก็จะออกเยอะอยู่แม่นบ่
ใช่ถ้าฝนตกนี่ นี่ฝนมันไม่ตกมันเลยไม่โผล่
กลางคืน เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าฝนตกเอ้ยตอนกลางคืนนี่ฝนตกเขาสิมานี่ เจ้าสิไปทางไหน
ก็มานี่ก็ได้เจ้าก็ไปหาหนูที่บ้านก็ได้
เออ โอเคบอกก็ไล่ไปก็ได้มาเจอกันอยู่นี่ก็ได้
แล้วเราก็มาด้วย เจอกันได้ไงบางทีสามีเราน่ะไม่ไป
เอาเหรอ
ไม่รู้แหละ
บืนบืน
แล้วแต่ลมเขา
ได้อยู่ได้นี่
มาดามถ้าฝนตกนี่
ฮะ
ตรงที่เราไปวันนั้นน่ะ
เหรอเยอะเลยเหรอ
บ้านโนนสะอาดนะเขาได้ไปกาละมัง
ปาด
จำได้ไหมตรงที่เราเข้าไป
อ๋อบ่
ฝนมันตก
ถ้างั้นเราไปทางโน้นดีกว่าไหมสะ
วันก่อนไงฝนมันตกไง
เหรอ
ไม่เราหาตรงนี้ก่อนก็ได้
บ่
ถ้าฝนตกน่ะ เพราะว่าอะไรรู้หรือเปล่า
เพราะว่าไม่มีคนหา
เห็ดมันมีนะ
เออมีเหรอ
เนาะ
แม่น โอ้ฝนในตัวเฮาเว้ยครึ้มจนให้เศร้า
วันนั้นหนูเอาตรงนี้แหละ
ฮะ ก็หลายอยู่เด้
ครึ่งกิโล
เนี่ย
เราจะเห็นไหมข้างล่างมันมีป่า
หาเห็ด ใส่รองเท้าผิดคู่มาวันนี้เอ้ย ว่าจะใส่คู่หนึ่ง ได้คู่หนึ่งโถรีบหลาย
เราจะหาตรงที่มันชุ่มๆนู่นเลาะฝั่งนู้นเดี๋ยวเลาะค่อยเลาะตรงนี้ก่อนเนาะ
อือฮึ
วันนั้นหนูเอาแถวๆนี่แหละ นี่แหละเราจะดูแถวเขาเอานี่แหละมาดามบางทีเขาไม่เห็นไง
ยื้อบ่ไป เพิ่นมั่งมองบ่เห็นเนาะ กายเฮา
นี่ไงมาดามมานี่
ได้แล้ว
มาดามนี่ไง
นี่อ้อฝั่งนี้ด้วยก็มี
นี่เห็นไหมเนี่ยเขาไม่เห็น
นี่ใหญ่อยู่ดอกนี่
เราต้องดูตรงที่เขาเอานี่แหละ
อ๋อ
บางทีเขาไม่เห็น ไหนอ่ะอะไรล่ะ
ไม่ใช่เฮ้ยไม่ถูกเว้ย
เพราะว่าบางทีเขาเอานี่ไง
โอ้ยหอนใส่นี่อบเอา
นี่
หาเห็ดมาสองคน คนเดียวก็มาได้ ฝนตกในแม่เฮ้ยบายบายนี่ ฝนตกมาก็มีเห็ดเพาะ เห็ดละโงกเสียได้เขาว่าเขาได้เห็ดละโงกถือ
ตะโป้ยรู้จักโคก
เหรอ
โคกตะโป้ย
ฮะ
แกบอกเยอะมากเลยปีที่แล้วนี่เอาจนขี้เกียจเอา
ปาดปีนี้เด้
เราอยากกินเราอยากกินก็ไม่ได้เนาะเขาจนขี้เกียจเอาอยู่นาแกไง
ฮะ โอ้ปีนี้เพิ่นก็หาให้กินตัวสั่น
โอ้บางทีแกก็ไม่ไป แกน่าจะไปบอกโคกให้เราไปเก็บเอาเอง
โอ้ มันสิฮู้บ่หม้องใด
ไว้ให้จักโคกเขาก็ไปเก็บเอาแล้วเนาะ
แม่น
เก็บขายเลย ที่อยู่ในตอมหูตอมตาใช่ไหม
แม่น
ใครต้องโยนตรงเทียละอีเจอบางทีเลย มันไกลนะ
เออ โอ้แดดร้อน แดดร้อนอีกรอบ เมื่อกี้หนาว เย็น โอ้นี่ไงเห็นแล้ว เห็นแล้วหนึ่ง
เห็นไหม
เห็น
ไม่เหนื่อย
นี่ดิ ดอกเดียว
เดี๋ยว แถวนี้แหละหนูเอา
นี่ดิ หนึ่งดอกนะ
นี่เราจะดูแถวเขาเขียน เขียนดูก่อนนะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ด ดูบักในตะเจียเองมันฮะหรือเปล่า ตัวมันจัง
ไปเขียนเลยไอ้เขียนนะ
วะ อย่าวิวก็จ้อหน้าน่ะ ปัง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  ตะโคสิมันค่อยหืมเนาะ
มันมากเนาะ
น่าเยี่ยมแม่ตู้ในก็
มันมากเนาะวางจุ่มจุ่ม
เออ
ยู
เจอยังมาอันนี้เนี่ย
อ่าตัวนี้แหละมิถุนาตัว
หาไม่ทุนาตัวหมดเนี่ย
ให้ให้ตัวโท
ฮะ
เวลาลองกลางเดือนมิถุนาก็มี
ฮะ มันมี ถ้าเราไทยกบมันนี่บ่ได้เลยไหมฮะ มันเบิดเลยฮะ จะได้คนผ่านไปผ่านมาวื้อ
ก็เลยไปเกะเจี๊ย
ฮะ อู้ค่อยได้ไปทางไงผู้นี่
โอ้มาดามเปิดช่วงที่เปิดอยู่โอ้มาดามมาเร็วๆมานี่
หลายดอกบ่ มา โอ้นี่ไง โอ้ได้หลายอยู่
ตรงที่หนูไปหาตรงนู้นนะแต่ว่ามันไกล
พี่เดาะเตี้ยพี่เดาะ
ไม่ไปเดี๋ยวหาบุญมาหามันจ้ะ
โอเค เห็นเห็ดจนบ่หิวยังเลย พี่ลูก
เราต้องค่อยๆดูนะถ้าเราไปเร็วมันเดินเร็วมันไม่ได้นะ มันจะไม่เห็นเลยนะ
ก็รู้แล้วซ้อเอาไปที่นาล้อมอ่ะ ก็ซ้อเอา
800 ไร่ที่มาดามไปน่ะ
แมน คนขนาด
ที่ไปกับแม่แชมป์น่ะ เขาเรียกป่า800 ไร่ คนเยอะ กูเป็นพัน รอบุญพเล
โอ้มีแต่ต้นกงงามๆ เห็นบ่เสียงฟ้าฝนครึ้มตลอดเลยเอ้าผัว
นู่นไงมันตกทางนู้นหนูเห็นไหมหนู
น่ะ ฝนตกทางโน้นนะคะเนี่ย
มันไม่ได้ตกทางเรา
ดำมาเลย ทางนี้แจ้งจางปาง อีกทางหนึ่งคือ
ทางมหาชัยทาง
ลินแล้ว ตกแล้วล่ะปันนี่ แต่ไม่มาทางนี้ มาเลยเด้อแต่แรงบื้อสิไปหาเห็ดแต่เช้า หาอยู่แถวนี้ล่ะแกงอยู่สำนักสงฆ์เลย โอ้โหโอ้โห
สองอัน
ปาด เสียงฟ้าร้อง
สามอันนี่ ไอ้นี่เป๊ะอะไรนะ
โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ